กินยำพี่น้อง ซื้อเส้นหน่อยมา คล้ายๆเส้นบุกแม่จ้ะแต่ว่าเป็นแบบเส้นเล็กเลยเส้นน้อยๆเลย พอดีผมตะมาตะทงจ้ะมา เอามือเลยเด้อจ้าเด้อขออนุญาตเอามือเลย เส้นเล็กจ้ะ ปลาหมึก โอ้เผ็ดดีขนาดเลย เผ็ดแห้ง ไปหน้ามากเมื่อยก็เลยคิดอยากอีหยังแบบ เผ็ดๆจัดจ้านแม่จ้ะ คุยคำใหญ่ๆโลด <laughs> ซดน้ำ เส้นอันนี้นะมันแซ่บพี่น้องมันเป็นกระลึดกระลึดแม่จ้ะ กุ้ง เขาเอิ้นว่าเส้นหยังเส้นแก้วพี่น้องบ่ หันภาษาบ้านเฮาเอิ้นก็เส้นบุกเนาะจ้ะเนาะ เส้นแก้วแต่ว่าเป็นแบบเส้นเล็กแม่จ้ะ ใส่หลายแนวจ้ะ หลาเฮ็ดสูตรแบบซอยบักพริกเอาแม่จ้ะเฮ็ดน้ำยำน่ะซอยบักพริกเอา ใส่หมูสับใส่กุ้ง ใส่หอยแมงภู่ ปลาหมึกหมูยอ ครับ ใส่อีกจ้ะมันแซ่บ เป็นเส้นจั่งซี้จ้ะ เวลากินสิกระดึดกระดึดเลยจ้ะ ครับ ปลาหมึก